น้องเคสไปไหนคะสวัสดีค่ะ เจอน้องเคสนะคะทุกคน ไปไหนคะนี่
ไปอูดแล้วไปนั่งโต
อ๋อ มีคนอยู่ด้วยลูก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ซีรีส์ Channel นะคะ วันนี้มากับน้องนนท์และก็ทีมงานนะคะ วันนี้แม่คิงอยู่ที่สำนักงานนะคะ อยู่ที่ข้างออฟฟิศนะคะอ่าเมื่อนี้มา มาที่ออฟฟิศช่วงเย็นๆนะคะ มารอซ้อมนะคะ มารอซ้อมในส่วนของไลฟ์สด กลุ่มปิดครั้งที่ สิบเจ็ด นะคะ ก็เลยได้มา อ่าถ่ายเอาบรรยากาศยามแลงซะพี่น้องถ่ายให้เบิ่งนะคะ วันนี้อากาศตอนเย็นนะคะ อยู่ที่ข้างออฟฟิศของอาผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เดี๋ยวจะพานะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ กับช่างนนท์ อันพามาเกี่ยป่านะคะ พามาเกี่ยป่า อันนี้เป็นสระที่อ่า บอสแพรวนะคะ ปล่อยปลาไปเรียบร้อยนะคะ บาวนอนหน้าเพิ่นกระทายแล้วพี่น้อง อาจจะเคยได้เห็นแล้วปลาเป็นปลาเล็กนะคะ ปลาเล็กแล้วก็ปลาดุกที่ที่โตแล้วก็มีนะคะ เดี๋ยวสิเป็น ให้อาหารป่านะคะพาพี่น้องให้อาหารป่ายามแลงนะคะ ตอนนี้บอสอยู่ด้านบนนะคะ บอสอยู่ด้านบนกำลังไลฟ์สด เมื่อกี้แม่คิงก็นั่ง อยู่ตรงนั้นนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดนะคะ เป็นวันเกิดของ เอ่อน้องแน็กนะคะ น้องในทีมงานคอสตูมนะคะ เมื่อกี้เราก็เป่าเค้กเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ
มาพี่แม่มาพี่ มาดูนี่นะ
มาดูตรงไหนคะ
เบิ่งพี่น้องขนาดทั้งยางมา
นนท์ระวังเด้อ
อืม เออ มันอยู่ข้างหลังนะ
อุ้ย
เออเห็นอยู่
มันมีแตน มีแตนนะคะ
อืม
พี่น้องขา มันมีแตนนะคะ แต่ว่าเราจะไม่กวนแตนนะคะ เราจะ มาให้อาหารปลานะคะ
พี่น้องเบิ่งเนี่ย อุ้ย
นั่น
อุ้ยพี่น้อง
ปลาอีหยังสร้างนน ปลาอะไรคะ
ปลาตะเพียนนะปลา
อันนี้คือปลาตะเพียนนะคะ ปลาตะเพียน อันนี้เป็นศาลา
ริมน้ำศาลากลางน้ำ
อ่า ศาลากลางน้ำนะคะ
ที่บ้านพักนะครับบรรยากาศ
เพิ่นสิมีสระสองสระอยู่ข้างออฟฟิศพี่น้อง ด้านหลังตรงนั้นก็จะเป็น เข่านะคะ
แม่น
อืม
เพิ่นเลี้ยงอันนี้ไว้ให้ลูกน้องพี่น้องเบิ่งแหน่
เออ เบิงเบิง
ปลา
ดูปลานะคะ
อุ้ย
ดูปลาสะออน
อืม
นะคะ เลี้ยงไว้คือเผื่อลูกน้องในทีมงานนะคะเผื่อลูกน้องในทีมงานเพิ่นมา
หลาย
ก็บ่ต้องไปหาไสค่ะนะคะก็สิเอาอยู่นี่โลดนะคะ อันนี้ยังเป็นปลาขนาดเล็กอยู่นะคะ ขนาดเล็ก เห็นแรกๆนึกว่าปลาลูกคอกพี่น้อง แต่ไม่ใช่นะคะ
อืมแบบหลาย
นะคะเยอะมากเลยนะคะ
อืม
วันนี้ช่างนนท์อ่ามาซ้อมนี่เป็นยังไงคะ ได้ท่าหรือยัง
ก็อั่นก็ได้ท่าแหละพี่น้องแบบเราก็ซ้อมกันเมื่อคืนนี่แหละเราก็บัดนี้เราก็สิมาคิดอีก
นะคะ วันนี้เราจะมีการซ้อมรวมกันนะคะระหว่าง
อืม รวมกันนะฮะแดนเซอร์
ทีมทีมโชว์กับทีมอ่าทีมแดนเซอร์นะคะ เราก็คือไม่ใช่ทีมมืออาชีพนะคะ
featuring นะคะ
แต่ว่าโชว์นี้เราจะ featuring กันนะคะเราจะรวมกันเลยระหว่างอ่าน้องๆแดนเซอร์แล้วก็
ใช่ ไลฟ์ที่เท่าไหร่แม่
แม่ๆทุกคนนะคะ
อืม
จะอยู่ในโชว์นี้ทั้งหมดนะคะ
ไลฟ์ที่เท่าไหร่
ซึ่ง ไลฟ์ที่ สิบเจ็ด นี้ก็เป็นโชว์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นโชว์ใหญ่ที่บอสได้ออกแบบมาแล้วว่าต้องเป็นโชว์นี้โชว์นี้นะคะ เดี๋ยวทุกคนก็ติดตาม และก็ช่างนนท์ก็อยู่ในส่วนของการจัดเตรียมนะคะชุดนะคะ
มื้อนี้เราก็ไปหา
ในโชว์
prop เมื่อกี้นี้เนาะแม่เนาะ
ในโชว์นี้นะคะเหมือนกัน ซึ่งเราก็จะเตรียม prop เตรียมอะไรเหมือนกันนะคะ ให้เข้ากับโชว์ในครั้งนี้มากที่สุดนะคะพี่น้องคะวันนี้นะคะก็ไม่มีอะไรก็คือจะให้นี่แหละค่ะพี่น้องบรรยากาศย่ำแรกนะคะอุ้ยหน้าผากขึ้นขึ้นล้านแถมนะคะไม่คิง
อืม เออว่าแต่สร้างมันแม่สังขาร
นะคะ บรรยากาศด้านหลังคือดีมากนะคะ
อืม
ปกติตรงนี้เนี่ยเป็นที่แบบเอ่อพักผ่อนได้เลยนะคะ ชิลเอาได้เลยนะคะ แต่ว่าฟังทางนั้นทางนั้นจะไปไม่มีแตน
อืม
นะคะ แตนยังไม่ไปไหนเลยนะคะ ระวังโดนตอดนะคะ
รังใหญ่มากค่ะรังใหญ่
พี่น้อง
เข้ากันนะเนาะพี่น้องเนาะไลฟ์สดครั้งต่อไปเนาะ
แมน
ว่าวันที่เท่าไหร่นะแม่ฝากหน่อยฝาก
อ่าวันที่แปดนะคะ วันที่แปดนี้ไลฟ์สดครั้งที่สิบเจ็ดนะคะพี่น้อง
อืม ฝากซื้อ
ฝากซื้อบัตรจองตั๋วนะคะ เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ
ครับ
เออถ่ายแล้วนะคะ เรากำลังกินอาหารกันนะคะ อาหารมื้อเย็นนะคะ เป็นดินเนอร์ อันนี้น้องเอ็มนะคะ
โอ้ก็สิสู้มาแค่
น้องเอ็มทำส้มตำให้เพื่อนนะคะ
เบิ่ง เบิ่งไกลๆก็เห็นอยู่จ้า
เออ น้องนนท์นะคะ เราทำส้มตำนะคะทุกคนทานส้มตำนะคะ อาหารนะคะ กับข้าว นะคะ อันนี้ก็มาดามจูนนะคะ
สวัสดีค่ะ
หน้าแบบมืดนะคะ ไม่เป็นไรเนาะน้องครีมนะคะพอบีทค่ะ
แบบเพชร
โอ้ยกระพา
แม
เจ้าข่องวันเกิดนะคะ อันนี้น้องน้องน้องเอ้ยน้องน้องนะคะ
อืม
แล้วข้างหลังพี่หนิงค่ะ นะคะ เรากำลังจะกินข้าวนะคะ หลังจากซ้อมเสร็จทุกคนค่ะ กำลังซ้อมแล้วก็มากินข้าวน้ำกัน
อุ้ยฉันมักบางอาจารย์
ฝั่งนั้นนะคะโอ๊ตยาว
เอ็มเอาเบียร์บ่
เอาสุดตั้งดาบแกซะ
Channel นะคะ ทุกคน
เอ็มเอาเบียร์อยู่บ่
วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากโอ๊ตยาวมานั่งทานข้าวด้วยนะคะ เลิศเลอเปิดเสยยังวาคาน้องมากกี้ด้วยนะคะ พี่น้อง
ดาบแล้วทาจากไหน
นะคะ
ฮะ
ว้ายซ้อมแล้ว
ดาบนนท์จะเฮ็ดหรือเอ็มเฮ็ดนี่ล่ะ
ยังไงดี
ประมาณสี่ทุ่มกว่านะคะ
อันไหน
ซ้อมเสร็จนะคะ
ดาบ
เราก็มากินข้าวด้วยกันนะคะ
เดือนละเทียเด็
วันที่เจ็ด
โอ้ยมือเขาสิใส่ซอง
วันนี้วัน
วันสุดท้ายแล้ว
นะเธอ
วันเกิดน้องแน็กนะคะ เราก็เลยมาตำส้มตำนะคะ เป็นของขวัญวันเกิดนะคะ
อืมเลิศมากแม่
กินเหล้าขาวแก้วใหญ่
กลับไปเราก็จะไปตำแจ่วนะคะ เอาตำแจ่วตัว
แม่คิงตำเจล แม่คิงจะชอบตำแจ่ว
เออ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนทานข้าวนะคะ
คนอีหยังนางต่ำแจว
อืม
บับเบิบ
ไม่ตำเองนะมีคนตำให้อยู่
ผู้ใดยืนตำเจียวเขาก็นั่งเบิดได้ล่ะแล้วก็ตำเจียว
เอา
ฉันนั่งของเขาไปน้ำฉันต่ำไปน้ำนะจ๊ะ
เลิศ
เออ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ คอตุ้ม คอตุ่มห้องผู้ชายจะพ่นกว่าตื่นรอนสาม สาม
สี่แม่คิง
สี่คน
ไอ้นั้นบางบะแม่นนางอาจารย์ อุ้ย
อาหารนะคะ อาหารน้องๆนะคะ เลิศแกงอหย่างนี่ลูกแกงนอ
เกงเห็ด
นอพุทธังนะคะ โดยน้องตานะคะเฮ้ย
ได้อัน
อะ
เรียกว่า
อะอาหารรอบดึก
จีโปม
เนี่ยก่อน
จี
จีโปม
ท่าน
ไผมา
ทำยังไงเพิ่นเอิ้น
เอาบ่
จีรอเพิ่นว่า
จีรอเพันวะ
เอาเสียงสูตรใจ แต่ว่าจีโปมจีโปม
นะคะ น้องๆทำกับข้าวกินกันเองนะคะ อันนี้ก็คือ แกงหน่อไม้นะคะ ใส่จิ๊บโป่มนะพี่น้องคะเบิ่งกันดู
เห็ดฟาง
จิ๊บโป่มอุ้ยตากให้เบิ่งกัน นี่
เห็ดฟางน้ำบอก
วินมันนี่ย่ำไห่วิน
โอ้ยเลิศ นะคะ
กูสิย่ำไห่มึงมึงย่ำมองงามมึงสิหนางามมึง
อันนี้น้อง
ส่งมา
น้องแพรรี่นะคะ
ยำหลุม
เออย่ำบักฮงพี่น้อง สับมะละกอนะคะตำส้มตำรอบดึกโดยแพรรี่นะคะ หวานจ่วย
เมืองมันนี่แม่ย่ำไห่
นะคะ นี่แผนกซอยเหลือนะคะพี่น้อง โอ้ย
ตอนนี้เอาถาดมาใส่
ส้มตำรอบดึกนะคะ
ไปเป็นนักร้องเขา มันเจ็บใน แม่ก็ยังขึ้นหนักเกินเออไป ไม่เด่นไม่ดัง ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลัง คืนมามี กลับไปทุก เออ สวยมาก ตื่นตื่นจบไป สุริยนต์ อืม
ดูเลยอ่ะพูดแรก
เสียงเราเอ่ยจะอยาก
เอียงลงมาเนี่ย
จะอยากแยกออกแยกออก
มี
เออเออจะอยาก
ที่มันคนเอง
เออสวยมากเลย
ช้าช้าๆดี
ขึ้น เวฟเลยไปเวฟเลย
เดี๋ยว
เออ
เออ
เออสวย อีกรอบหนึ่ง อืม
เลิศ